ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Blox Fruits นะ เฮ้ยครับ แค่มัน ไม่ เอานี่ไง โอ้โอ้ my god อย่านะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็จะ เอ่อ โอ้ ผมทำคลิปแบบลงมั่วๆนะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เออ โอ้โอ้ ทุกคนคิดว่ารหัสผมตึงปะ ก็คือคลิปนี้แล้วมัน จะมา
หิวข้าว
เออกดผิด
แม่อยู่ก็มืด
เนี่ยนะครับผลมืดนะ ใครอยากได้ผลมืดนะ ผมมีสูตรนะ สูตรก็คือ ใช้จุ๊บสกิลใส่หน้าคนสุ่ม กระโดด เจ็ดครั้งสุ่ม โคตรเติง ก็สำหรับคนที่หาสูตรอยู่นะครับ ก็ เนี่ยครับสูตรผม บุยบุย